ที่เห็นน้ำแข็งวันนี้นะครับรู้ไหมว่าเราจะมาทำอะไร แน่นอนว่า วันนี้ เราจะมาทำ ไอติม เบียร์วุ้นนะครับกันแต่ว่าเราจะทำสูตรแซนดี้นะครับก็คือเบียร์ผสมกับสไปซ์เพราะว่าจะได้หวานหน่อยเผื่อบางคนชอบถ้าทำเป็นไอติมเบียร์อย่างเดียวมันก็จะได้รสเบียร์นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ไม่ต้องผสม เนาะแต่อันนี้คือจะทำแบบเผื่อสาวๆด้วยนะครับผมเราเริ่มจากนี่นะครับน้ำแข็งเกล็ดนะครับผมซื้อมา ปึ๊บ แล้วก็มาผสมกับเกลือนะครับเทเกลือใส่ลงไป ปึ๊บเยอะๆนะครับเพราะว่าเกลือเนี่ยจะช่วยให้ น้ำแข็งนะครับ ดูดความร้อนมากขึ้นเราผสมน้ำไปนิดนึงนะครับ โอเค ตามนี้ จะเห็นได้ว่า โอ้น้ำแข็งนี่ แข็งขึ้นมาก ความเย็นเย็นเร็วมากนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนี่เราใช้ภาชนะอีกอันหนึ่งก็คือ ฟึบ นี่นะครับ นี่นะครับ ชามหรือว่ากระมังที่เป็นสแตนเลสเพราะว่า จะได้ ดูดความร้อนได้ง่ายขึ้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใส่ไปก็คือเราใช้ นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือนี่ใส่เบียร์นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ชอบ เราก็ใช้1แก้ว1แก้วนี้ตวงมาจาก1กระป๋องนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปึ๊บ สไปซ์หรือเซเว่นอัพก็ได้ แล้วแต่ชอบนะครับเรา ใส่ไปประมาณ ตามที่เราชอบ เราใส่ไปครึ่งกระป๋องนะครับ แล้วก็วิธีทำก็คือ นี่นะครับเราจะ หมุนไปสักพักนะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้ เก็บน้ำแข็งด้วยนิดหน่อยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำแข็งกับเกลือเข้าไปด้วยแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับประมาณ5นาที เดี๋ยวหลังจากนั้นเบียร์ก็จะเริ่มกลายเป็นเบียร์วุ้นนะครับแล้วก็จนมันแข็งนะครับเราก็จะใช้ช้อนคนนะครับผม นี่นะครับจะเห็นได้ว่า ขอบนี้เริ่มขาวแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวหยุดให้ดูนิดนึง เริ่มกลายเป็นวุ้นแล้วนะครับนี่ ถ้าใครชอบกินเบียร์วุ้นแบบแนวนี้ก็คือเอาเทใส่แก้วกินได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเรา รอเป็นไอติมแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้คือเราเพิ่งหมุนมาได้ประมาณ ไม่ถึง2 นาทีนะครับเริ่มเป็นวุ้นละ โอเคเดี๋ยวมารอตอนที่มันกลายเป็นไอติมนะครับ นี่นะครับหมุนไปได้ประมาณ5 นาทีเรามาดูก่อน มันได้เป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นเกล็ดนะครับเกล็ดหิมะ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราถ้าใครชอบก็คือ ตักใส่ถ้วยได้เลยนะครับกินเป็นไอติม มันดีงามสุดยอดมากนะครับวิธีนี้ใครที่จะเอามา คลายร้อนนะครับหน้าร้อนนี่เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ทำหมุนไปง่ายๆ เดี๋ยวเราใช้ช้อนนะครับตักใส่ถ้วยแล้วก็เอามากินนะครับผม นี่นะครับหมุนจนได้ที่ต้องการแล้วนี่ มันจะเห็นได้ว่าน้ำเริ่มไม่มีนะครับก็กลายเป็นไอติมแล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่แก้วนะครับผมกินเป็นไอติม เล่นปึ๊บอุ้ย ปึ๊บ เป็นเมนูหน้าร้อนของเรา กินง่ายๆชิวๆนะครับ แล้วเราก็ กินก็ตักกินนะครับ ปึ๊บ ไม่ต้องถ่ายหน้านะครับ สุดยอดมากๆ รสชาติดีมาก เมนูนี้นะครับเอาไปกินปาร์ตี้กับเพื่อนเอาทำกิจกรรมร่วมได้นะครับแต่ถ้าใครชอบเป็นแบบ ทำเป็นไอติมสำหรับเด็กเนี่ยใช้นมใช้กะทิแทนได้นะครับวิธีทำคล้ายๆกันส่วนผสมแล้วแต่ว่าเราจะใส่ กะทิก็จะกลายเป็นไอติมกะทินะครับถ้าเป็นนมผสมน้ำหวานน้ำแดงสักหน่อยก็จะเป็นไอติมนมนะครับผมแต่วันนี้เราทำ ไอติมเบียร์กันนะครับ สุดยอด แค่นี้แหละลาไปก่อนบ๊ายบาย